สวัสดีตอนเย็นของวันที่เก้าจ้ะ ได้เวลาไปทำงานอีกแล้วหลังจากที่หยุดไปเก้าวันนะ อืม แต่หยุดเก้าวันรอบนี้เหมือนได้หยุดจริงๆนะด้วยว่าอยู่บ้านทุกวันเลยอ่ะ ด้วยความที่ว่าเขามาทำห้องน้ำเนาะ มันก็เลย ไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตตรงไหนเลย คือไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ถ้าเมื่อตอนที่เขายังอยู่ อยู่ทำงานกลางวันนะ ก็เขาก็มาทำงานตอนช่วงกลางวันปกติเนี่ยจ้ะ พอเขากลับมันก็มืดแล้ว ก็ไม่อยากจะออกไปไหนแล้วนะ อ่ะ ก็เป็นว่าห้องน้ำก็เสร็จสิ้นไป ทีนี้ก็ได้ใช้เวลาปกติเลยนะ หุยพระจันทร์เต็มดวง เป็นไงบ้างใครที่ได้ไปลอยกระทง นี่นะยังไม่ได้รู้เลยนะว่าที่สตอกโฮล์มเนี่ยเขามีงาน เอ่อ ลอยกระทงอะไรตรงไหนบ้างนะ ไม่ได้ว่านะจะไปลอยกระทงหรอกนะ อยากไปหาอะไรกิน <laughs> แต่ว่าไม่เห็นคนใน Facebook ก็เขียนว่าอะไรไง มีแต่ที่เมืองอื่นเขามีงานลอยกระทงอะ แต่ว่าในสตอกโฮล์มอะยังไม่เห็นมีใครเขียนนะ ด้วยว่า น้าเองเนี่ยทำงานแค่สองกะนะ ของอาทิตย์นี้ก็คือคืนวันเนี้ย วันพุธกับแล้วก็วันพฤหัสตอนเช้าวันศุกร์ออกกะไง พอทีนี้ก็จะว่างไง ศุกร์เสาร์ไม่ได้มี plan ที่จะไปไหนอะไรยังไง ก็เลยว่าถ้าเกิดตรงไหนเขามีงานลอยกระทง มี สาวๆ หนุ่มๆ สาวๆ คนไทยคนไหนที่เขาไปขาย อาหารที่ในงานหรืออะไรเงี้ย นะก็อยากไปอุดหนุน เออ อะไรอย่างงี้ อ่ะ ไปทำงานกันดีกว่าจ้ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบจ้า เลิกงานแล้ว <laughs> เมื่อคืนงานก็โอเคอยู่นะ ไม่มากไม่น้อย เอ่อ ได้ลูกสาว เออ ได้ลูกสาว แล้วทายน้ำหนักเกือบถูกด้วยนะ น้าไม่ได้อุ้มเขานะ แต่ก็คือมองมองจากตัวหรืออะไรเงี้ย น้าเองเนี่ยทายว่า สามพันสองร้อย นะ ก็คือ สามโลสอง เออ แล้วตัว พยาบาลทำคลอดเนี่ย ผดุงครรภ์เนี่ยเขาบอกว่า สามพันสี่ แล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ตัวแม่บอกว่า สามพันสาม แล้วก็ของพ่อบอก สามพันสี่ เออ ก็เลยว่า สามพันสี่ สองคน แล้วก็ของน้า สามพันสอง ของแม่ สามพันสาม สรุปแล้ว เด็ก หนัก สามพันสองร้อยสามสิบ <laughs> สงสัยต้องซื้อหวยเนาะ น่าจะ น่า น่าจะซื้อหวยถูก เพราะว่าทายแบบใกล้เคียงมาก หรือว่าถ้าซื้อหวยแล้วมัน มันใกล้เคียงแล้วก็ไม่ถูกอะ <laughs> เพราะปกติเวลาซื้อหวยเนี่ยเหมือน เฉียดนิดเดียวอะ เฉียวไปเฉียวมา เออ ไม่ถูกสักที อุ๊ยตายแล้ว เกือบโดนจักรยานเสยแล้วไหมล่ะ อ่ะอ่ะ ไป เดี๋ยวไปหาอาหารเช้ากินแล้วนอนแล้วจะด้วยว่าวันนี้มีประชุมนะ ตอนสองทุ่มครึ่ง ก็เลยต้องไปทำงานเร็วหน่อย ไว้เจอกันตอนเจอกันจ้ะ มื้อเย็นของน้าวันนี้จะเดนนิสทำคั่วกลิ้งนะ แล้วก็ไข่ดาว ผักก็มีแครอท เออ กินคนเดียวเลย ไม่แบ่งใคร ดื่มกับโค้กนะ วันนี้ยังไม่ได้ทำกาแฟเลย ไม่รู้จะกินทันหรือเปล่า ด้วยว่าต้องไปเร็วนะ เนื้อทอด หลายวันละ ก็ยังกินได้อยู่นะ พระจันทร์เต็มดวงอีกแล้ววันนี้พระจันทร์เต็มดวงเกือบทุกวันเลยเนาะ โอ้ อ่ะได้เวลาไปทำงานแล้วล่ะจ้าเดี๋ยวรถจะมาอีกสามนาที คนเดียวเลยวันนี้ไม่มีเพื่อนร่วมเดินทางเลยอะแล้วถนนนะโล่งมากดูสิ คือแบบ ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยแถวนี้ตอนนี้นะนะตอนนี้นะ คือรถก็ไม่มีคนก็ไม่มี มีน้าคนเดียวเลย อ่ะ สามร้อยหกสิบองศากันไปเลย เห็นรถเมล์มาไกลๆแล้วกำลังเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวไปทำงานกันดีกว่าจ้ะวันนี้เข้างานเร็วนะอย่างที่บอก แล้ววันนี้นอนแค่สามชั่วโมงครึ่งยังไง Laong จะมีชีวิตอยู่ถึงเช้าไหมวันพรุ่งนี้ <laughs> เฮ้ยสวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ เช้าวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเออสิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะปีสองพันยี่สิบสอง โอ้ย แบบไม่มีชีวิตรอดโคตรเหนื่อยโคตรเพลียเลย นั่งหลับบนรถไฟดีนะว่าตื่นมาทันไม่งั้นนั่นเลยป้ายแน่ๆแล้วเลยป้ายเนี่ยมันต้องรอเวลาที่แบบรอรถไฟที่จะย้อนกลับมาไง เสียเวลาเอออ่ะ เดี๋ยวใกล้ถึงบ้านแล้ววันนี้กินอาหารเช้าไปที่ทำงานแล้ว มีแค่ว่าแปรงฟันแล้วก็นอนได้เลย จริงๆแล้วงานไม่ได้มีอะไรหรอก แค่เพลียเฉยๆด้วยนะนอนน้อย เกือบโดนรถสวนสอยอีกแล้ว ให้ ดีนะเนี่ยจักรยานไม่ด่าเมื่อวานก็อย่างนี้วันนี้ก็อย่างนี้ อ่ะ ไปดีกว่าจ้ะ ไว้เจอกันตอนเจอกัน วันนี้เดี๋ยวเราเอากระป๋องไปขายกันจ้า นะ เป็นเมียฝรั่งก็อย่างนี้แหละ <laughs> จริงๆแล้วเป็นเมียคนไทยก็อย่างนี้แหละเห็นยายอ้วนเขาเก็บขวดขายเหมือนกันอ่ะ อันนี้ โอ้ตัว เวลาที่เราไปขายกระป๋องนะจ๊ะที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบเห็นไหมเนี่ยพันตะเมย อ่าไม่โฟกัสให้นายอีกแล้ว
Jag har glömt bort att vi hade de här grejerna.
เออ แล้วตรงนี้ กล้องยังไงนี่
Älskling.
ฮะ อ๋อ อ่าเห็นไหมหนึ่งเอออันเนี้ยเท่ากับหนึ่งโคนจริงๆแล้วเวลาเราไปซื้อของเราได้จ่ายไปแล้วนะอันนี้คือเราเท่ากับเราไปเอา เอ่อเงินของเราคืน เอาขวดมาขายจ้า ไม่ได้เก็บ <laughs> ไม่ได้ไปเก็บจากข้างทางนะคือขวดของตัวเองเองเลยกินเองกินเองเอาเองเลย ดื่มกันมากแค่ไหนถามใจดูแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นโค้กเอ่อซีโร่นะ หนึ่งกระป๋องก็หนึ่งโคนแล้ว คือเราน่ะได้จ่ายไปแล้วตอนที่ไปซื้อนะคืออยู่สวีเดนเนี่ยเวลาเราไปซื้อของเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ แล้วเราจ่ายเงินค่าเครื่องดื่มเนี่ยมันจะมีค่ากระป๋องบวกมาด้วยซึ่งเวลาเรา เอามาคืนแบบเนี้ยเท่ากับว่าเรามาเอาเงินของเราคืนนะ
Är det något kvar eller?
ร้อยหกสิบหกโคน เยอะแค่ไหนถามใจดู
Hur mycket var det?
hundra sextiosex ได้มาแล้วจ้า ขายขวดได้ทั้งหมดไป ร้อยหกสิบหก Swedish crown น่ะ <laughs> ถามใจดูดื่มไปมากแค่ไหน ร้อยหกสิบหก กระป๋องอ่ะ แต่ก็ใช้เวลาสักพักอยู่นะ เดี๋ยวนี้ไปเอากับเอาเงินจ้ะ ก็คือพอได้ใบมาแล้วอ่ะ พอเราเอากระป๋องไปคืนที่เครื่องเนี่ย ก็จะมีใบ ใบเสร็จออกมาใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากได้เงินเนี่ย เราก็เอาใบนั้นอะไปขึ้นเงิน หรือถ้าไม่อยากได้เงินเราก็ไปซื้อของแล้วก็ใบนั้นน่ะเป็นจ่ายแทนในในร้านที่นี่นะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็เท่ากับว่า จ่ายไปแล้วก็เอาเงินมา วนเวียนกลับมาคืน อีกหรืออะไรเงี้ย ได้มาแล้วเงิน อืม พอดีว่าถูกหวยขูดด้วยนะร้อยหนึ่ง ก็เลยรวมแล้วเป็นสองร้อยหกสิบหกอ่ะ ไป กลับบ้านกันเถอะ เมื่อกี้กินมื้อเย็นไปแล้วจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะ อ่ะ หลังจากมื้อเย็นเอาสักหน่อย เห็นใน TikTok เขาไอ้นี่กันเยอะ เออนะมี TikTok กับเขาแล้วนะ อืม อ่ะ ก็จะเป็นบรีชีสนะจ๊ะ ก็ President เลยยี่ห้อที่น้าชอบนะ แล้วก็เป็นเค้ก เอ่อ แครกเกอร์ องุ่น แล้วก็เครื่องดื่มอีกนิดหน่อยจ้า เป็นลูเซียนะ มินุติ เออ เพิ่งหาเจอว่าตัวเองชอบยี่ห้อนี้นะ คือไม่แห้งมากแล้วก็ไม่หวาน อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะขอ ไป จะใช้ชีวิตตามอัธยาศัยเนาะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่สิบสามจ้ะ เย็นว่ะ เออ บ่ายโมงครึ่ง <laughs> ขอโทษที ตอนเย็น ด้วยตัวเองเพิ่งจะออกจากบ้านมานะ <laughs> เคยได้ออกแต่ตอนเย็นก็เลยว่าตอนเย็น เออ วันนี้วันที่สิบสาม เออ พฤศจิกา วันนี้วันพ่อของที่สวีเดนนะ ก็เลยจะไป เยี่ยมพ่อผัวซะหน่อย แล้วก็ไปเยี่ยมหาเยี่ยมเขาด้วยนี่แหละ ด้วยว่า เออ ถ้ามีเวลาแล้วเขาสามารถที่จะรับแขกได้หรืออะไรเงี้ย ก็จะได้ไปเยี่ยมไปเยียนเขาบ้างนะ ส่วนใหญ่แล้วบางทีเวลาที่เดนนิสเขาไปเยี่ยมก็จะมีเดนนิสกับลูกๆไป น้าเองไม่ค่อยได้ไปหรอก บางทีเขาไปก็ตอนที่น้าทำงาน หรือว่าตอนน้าออกกะมาแล้วแบบว่า เพลียมาก เออ นั่นแหละ อ่ะ ไปกันเลยจ้ะ ส่วนของที่ ซื้อไปเป็นของขวัญวันพ่อนะ ให้พ่อก็จะเป็นหวยขูดจ้ะ เดนนิสถือไปนู่นนะ หวยขูดแล้วก็เป็น ซูโดกุ ซูโดกุ อะไรอ่ะ ที่เป็น เกมที่แบบใช้สมองที่เอาไว้เขียนตัวเลขอะ ซูโดกุนั่นแหละ เออ น้าก็ไม่ถนัดนะ เป็นคนที่ไม่ฉลาด อ่ะไปไปกัน ชวนไปหลายรอบแล้วไม่ไปสักที <laughs> อยากจะบอกว่าวันนี้อากาศดีนะ แต่หนาวโคตร เมื่อกี้นะแบบ เอ่อ หมอกลง หมอกจางๆหรือควันหมอกจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ควันนะ เออด้วยว่า อากาศหนาวแล้วทีนี้มีแดด แล้ว มันก็จะมีปฏิกิริยาของมันอะทำให้เป็นหมอกนะ ตอนนี้หมอกหายไปหมดละ มีแดดแต่หนาวนะ แบบ เมื่อกลางวันเดนิสพาแม่ออกไปซื้อกับข้าว เออเห็นเขาบอกว่าสี่องศา ตอนนี้น่าจะแบบเจ็ดแปด ไปจริงๆละ ถึงรถแล้วด้วยไง
Ja,
Ja, vi har det.
På jobbet. Jag ska inte köra min privatleasing för mycket. Båda, det är en Passat. Han har ju båda sensorerna.
มื้อเย็นจ้ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้จะวันพ่อที่สวีเดนนะ หลังจากที่ไปเยี่ยมพ่อผัวมาแล้วก็เลย ลูกๆตามกลับบ้านมาด้วย ก็มาทำกับข้าวกินกันเองที่บ้านเนาะ ลูกสาวอยากกินยำวุ้นเส้นใส่หมูสับด้วย ก็เลยเป็นยำวุ้นเส้น ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หมูสับ นะ
Då kör vi.
แกงเขียวหวาน
Ja.
ไก่กับ แกงเขียวหวานไก่แหละ ใส่บวบฝรั่งนะ แล้วก็ ไก่ทอด แล้วก็ลูกสาวอยากกินตับไก่ก็เลยมีตับไก่บ้างเล็กน้อยนะ